ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่โกรธแม่และไม่ให้เงินเขา แม่ทิ้งเรากับตากับยายตั้งแต่เราอายุสี่ขวบ โดยให้เหตุผลว่าจะลงใต้ไปหางาน แต่จะมาหาบ่อยๆ แต่แม่ก็ผิดสัญญาทุกที วันเราจบอนุบาลสามแม่สัญญาว่าจะมา เรานั่งคอยรอแม่ตั้งแต่เช้า แม่ก็ไม่มา และทุกๆ ครั้งที่แม่บอกจะมา แม่ก็ไม่มา เราผิดหวังมากๆ นั่งรออยู่อย่างมีความหวังว่าจะได้เจอแม่ กอดคอร้องไห้กับพี่สาวตลอด จนวันที่เราไม่เหลือใคร ตายายเสียหมดแล้ว เราต้องอยู่บ้านคนเดียว ช่วงนั้นเราอายุ สิบสี่ เราต้องการแม่มาก อยากให้แม่มาอยู่เป็นเพื่อน มาอยู่ข้างๆ แต่แม่กลับบอกว่าแม่มาไม่ได้ เพราะแม่มีน้องใหม่ แม่ต้องดูแลน้อง จนสุดท้ายปัจจุบันเราอายุ ยี่สิบสอง เราผ่านทุกๆอย่างมาด้วยตัวคนเดียว และมีพี่สาวอยู่ข้างๆ ในวันที่เราต้องการแม่ แม่กลับไม่มาหาเรา จนตอนนี้เราคิดว่าเราอยู่ได้โดยไม่ต้องมีแม่ก็ได้ รู้สึกโกรธที่แม่ไม่สนใจ สนใจแต่ครอบครัวใหม่จนลืมเรากับพี่ พวกเราโตมาด้วยตัวเองจริง แต่พอเรากับพี่เริ่มมีงาน มีเงิน แม่มักจะทักมาขอเงิน มาเล่าความลำบากให้ฟัง ซึ่งทำให้พวกเราหนักใจมากๆ คลอดเราออกมาแต่ไม่เลี้ยงไม่ดูแลทิ้งขว้าง เวลาเราต้องการเขาเขากลับไม่มาหาเรา พอเราโตขึ้นจะมาขอเงิน มาเล่าความลำบากให้ฟัง เราคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเลย เพียงเพราะเขาขึ้นชื่อว่าแม่ คนรอบๆข้างก็บอกให้ดูแลให้เงินเขาเถอะ แต่เราโตมาแบบไม่ขอเงินเขาสักบาทเลยนะ ตาป้าเป็นคนส่งเรา และเราผิดไหมที่เราจะไม่ดูแล ไม่ให้เงิน ไม่สนใจเขาบ้าง เพราะไม่ได้ผูกพันไม่ได้รัก ในชีวิตเจอหน้ากันไม่ถึงสิบครั้งเลย เราผิดไหมที่จะโกรธเขาที่ทำให้เราเกิดมา แต่ไม่สนใจเรากับพี่เลยสักนิด